สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเราสองคนนะครับผมวิทย์ สิทธิเวคินแล้วก็โค้ชหนุ่ม-จักรพงษ์ เมษพันธุ์นะครับเราพบกันเป็นประจำเลยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 7 HD นะครับกับรายการเงินทองของจริงนะครับรายการที่จะบอกเล่าถึงวิธีการนะครับซึ่งสามารถใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกันด้วยครับครั้งหนึ่งเราเคยคุยกันถึงเรื่องของหนี้จนก็คือหนี้ที่ฉุดชีวิตของเราให้แย่ลงก็แสดงว่ามันต้องมีหนี้รวยหนี้ที่สามารถยกระดับชีวิตของเราได้ด้วยผมถามโค้ชหนุ่มเลยครับว่าหนี้รวยที่บอกยกระดับชีวิตได้โค้ชหนุ่มลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง
เวลาเราพูดถึงการใช้สินเชื่อหรือกู้ยืมหนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันจะมีคำคำหนึ่งที่เป็นภาระกับชีวิตเรามากก็คือคำว่าเงินผ่อน เงินผ่อนนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับเอาเงินกู้ของเราเนี่ยไปลงมือทำลงทุนทำอะไรบางอย่างแล้วมันได้ผลลัพธ์อย่างเช่นเป็นรายได้กลับมาแล้วไอ้รายได้นั้นเนี่ยมันสามารถไปมากกว่าเงินผ่อนได้ทำให้สุดท้ายแล้วทุกๆเดือนเนี่ยรายรับที่เราเกิดขึ้นใหม่จากการลงทุนของเราเนี่ยไปชนะ หรือมากกว่าเงินผ่อนทุกๆเดือนแล้วก็มีเงินเป็นเหลือเป็นบวกเข้ากระเป๋าได้ทุกเดือน
โอ
อย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าเป็นหนี้รวย
้ หนี้รวยที่ว่าถึงเนี่ยมันมีแบ่งออกเป็นประเภทอะไรยังไงบ้างครับ
อันดับแรกก็เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินมาเพื่อจะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียกว่าประกอบการทำงานสมมติเราลงทุนกับเครื่องคอมพิวเตอร์สักชุดหนึ่ง50,000 ซื้อกล้องมาแพงๆเงี้ยเราต้องทำโจทย์นะว่าไอ้เงิน 50,000 ไอ้เงิน100,000กู้มาเนี่ยมันจะเคลียร์หมดมันจะเคลียร์จบเนี่ยได้เมื่อไหร่
โอ้โห
มันต้องคิดอย่างนี้ด้วยไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวมีคอมหนึ่งตัวแล้วก็มีงานทำเพิ่มไม่ใช่เอาให้จบแล้วว่าเดี๋ยวเราจะได้กำไรมาเท่าไหร่ต้องขยันหางานแล้วก็เอาเงินตรงนี้มาเคลียร์หนี้ผ่อนหนี้แล้วก็มีเงินตัวเองกำไรอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวเลขบ้างมันจะเริ่มเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปมันคือหนี้รวย
ครับ มีข้อแนะนำในการที่จะทำสมการตรงนี้หรือการเอาแผนการเงินมาคลี่ออกมาเนี่ยมีข้อแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
เราก็ต้องเป็นคนที่เรียกว่าเก็บรายละเอียดนะทำตัวเลขให้มันละเอียดแล้วก็มีการประเมินแบบที่ไม่สูงเกินไปนะครับเอาง่ายๆครับเวลาคนเรากู้มาลงทุนทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งวิธีเจ๊งมันมีอยู่วิธีเดียวประมาณรายจ่ายต่ำกว่าความเป็นจริง แล้วก็ประมาณการรายได้มากกว่าความเป็นจริง
โอ้โห ประมาณรายจ่ายต่ำกว่าความเป็นจริงประมาณรายได้สูงกว่าความเป็นจริง
อันนี้สุดเจ๊งธรรมดา
สูตรเจ๋งเลยนะฮะ
เพราะว่าไอ้รายจ่ายที่เราประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงมักจะเกิดจากการที่เราศึกษารายละเอียดของธุรกิจนั้นหรือไอ้สิ่งที่เราจะลงทุนนั้นไม่ดีพอจนทำให้เราไม่เห็นทุกแง่ทุกมุมมาทำถึงได้รู้ว่าเอ้ามีจ่ายอันนั้นด้วยเอ้ามีจ่ายนี้ด้วยเนี่ยคือวิธีพัง อันที่สองก็คือโลกสวย เดี๋ยวถ้าเราเริ่มทำนะ3 เดือนแรกอาจจะได้รายได้ต่ำหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มนะคนลูกค้าก็จะติดแล้วก็ได้มากขึ้นต้องมองอย่างนี้ว่าเวลาเรากู้เงินมาเนี่ยเพื่อซื้อสินทรัพย์เพื่อมาลงทุนเนี่ย โจทย์ของการมองเพื่อจะให้มันเป็นหนี้รวยได้จริงๆเนี่ยคือเราต้องมองว่าเราจะรอดยังไง ไม่ใช่จะรวยยังไง
เอาแค่ทางรอดก่อนนะ
เอาให้รอดก่อนเพราะรอดเดือดรอดแล้วเดี๋ยวก็รวยเพราะรอดแสดงว่ามีเงินเหลือมีกรณีศึกษาเอาทั้งสองด้านเลยแล้วกันด้านสุดโต่งที่แบบเป็นเชิงลบแล้วก็เชิงบวกเอาบนสินทรัพย์เดียวกันคือเรื่องของการกู้ซื้อคอนโดแล้วปล่อยเช่า เด็กๆหลายๆคนน้องๆก็จะบอกเอ้ยมันเป็น passive income นะเราเป็นเจ้าของทรัพย์สินและทรัพย์สินก็เอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็สร้างเงินสดกลับมาที่เรา นะฮะมันก็มีคนบางกลุ่มนะที่เรียกว่ากู้เกินกำลังครั้งหนึ่งเราเคยได้รับคำปรึกษาว่าผมมีคนกู้คอนโดราคา3 ล้าน15ห้องพร้อมกัน
3 ล้าน 15 ห้องพร้อมกัน
ในยุคนั้นเนี่ยระบบข้อมูลเครดิตเนี่ยการติดตามมันอาจจะยังไม่ดีมากก็คือมันมีการว่าใครกู้ซื้อใกล้ๆกันเนี่ยระบบข้อมูลเครดิตยังไม่ขึ้นปรากฏว่ากู้ซื้อ15ห้องพร้อมกันภายใต้ความเชื่อว่าถ้ามีคนเช่าทั้งหมดเห็นไหม
ประเมินสูงไป
ประเมินสูงไปนะฮะแล้วก็พอเวลาจริงปุ๊บปรากฏว่ามันไม่ได้ผ่อนแค่นั้นมันมีส่วนกลางอีกมันมีรายจ่ายอื่นๆที่เขาไม่เห็นอีกกลายเป็นว่า15ห้องเขาไม่มีคนเช่า ผ่อนไม่ได้แล้วก็พังแล้วก็มาปรึกษาว่าโค้ชหนุ่มครับทำยังไงดีโอ้ทำยังไงล่ะทีนี้ก็ต้องไล่ขายทิ้งไปซึ่งมันไม่ได้ขายง่ายๆในขณะที่อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเป็นน้องจบใหม่เลยนะครับเขาก็ทำงานไปสักระยะหนึ่งปี2ปีเขาก็เอาสลิปเงินเดือนเขาเนี่ยประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วก็กู้ลงทุน1ห้องเอง นะฮะเป็นคอนโดห้องเล็กๆประมาณ 4-5 แสน นะครับเก็บค่าเช่าได้บวก 1,000 เพื่อนก็หัวเราะโอ้ย
ทำแทบตายเดือนละพัน
ได้บวก 1,000 เมื่อไหร่จะรวยนะฮะปรากฏว่าน้องคนนี้เขาก็ซื้อได้อีก 2-3 หลังเพราะว่ามันรวมๆแล้วก็ประมาณแค่ล้านนิดๆด้วยเงินเดือนเขาก็เอาอยู่โอ้ตายแล้วพ่อเศรษฐีรวยแย่แล้วเนี่ยบวก 3,000 ปรากฏว่าไม่มีใครเห็นแผนการของเขา แผนการของเขาก็คือเขาเอาชื่อทยอยเข้าไปใส่ไว้ในแต่ละคอนโดแต่ละห้องเพื่อที่ว่าวันที่จะขายก่อน5ปีจะได้ไม่ต้องเสียภาษี 3.3% เขาคิดแบบนี้เนี่ยผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันต้องคิดละเอียดแบบนี้จากนั้นไอ้เงินเก็บ 1,000 เนี่ยเขาก็เอา 1,000 นะเก็บสะสมไว้เป็นเงินสำรองเกิดคนเช่าออกไปก็จะมีเงินผ่อนได้ถือครองไปได้ประมาณสัก 4-5 ปีขายแล้วก็ทำให้มันมีส่วนต่างนะครับก็ประมาณสัก 300,000 กว่าบาทเองไม่เยอะแต่เด็กอายุ 25 26 มีเงินเก็บ 3-4 แสนเนี่ยมันไม่ใช่น่าจะเป็นทุกคนคนเราสามารถใช้สินเชื่อทำร้ายตัวเองก็ได้ทำให้ตัวเองมีโอกาสมากขึ้นทำให้ตัวเองรวยขึ้นทำให้ตัวเองจนขึ้นได้หมดเลยก็คนเราประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ยมันจะมี3เรื่องที่สำคัญ1คือมีความรับผิดชอบทางการเงินนะครับเรื่องราวทางการเงินปัญหาทางการเงินนะประเด็นทางการเงินที่เกี่ยวกับตัวเราเองเราต้องรับผิดชอบให้ได้นะครับ2ก็คือต้องมีความรู้ครับนะการที่ฟังรายการเราเนี่ยก็จะได้ความรู้ไปด้วยว่าวิธีการบริหารจัดการเงินที่ถูกต้องคืออะไรตัวที่3ก็คือวินัยทางการเงินนะครับถ้าครบองค์3ก็ประสบความสำเร็จได้
วันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับ
ครับ
และนี่ก็คือรายการนะครับเงินทองของจริงนะครับและท่านใดก็ตามมีคำถามหรือว่าอยากจะได้รับคำปรึกษาจากโค้ชหนุ่มและทางรายการติดต่อทางเราได้นะครับผ่านทางอีเมลด้านล่างนี้และช่วงต่อไปครับเดี๋ยวไปพบกับคุณทินโชคกมลกิจนะครับในแง่มุมเงินเงินทองทองและข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจครับ
สวัสดีครับกลับมาช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ราคาน้ำมันนะฮะจะมีการลดลงบ้างในช่วงนี้นะครับแต่ยังถือว่ายังสูงอยู่นะฮะซึ่งแน่นอนฮะได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังความคิดเห็นกับอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักนะครับนั่นก็คือพี่ๆน้องๆวินมอเตอร์ไซค์ครับ
น้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะครับรายได้ก็น้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ
ไม่ค่อยมีถึงมีเขาก็ไม่ค่อยมาขึ้นรถอ่ะเขากลัวเขาติดโควิด
ส่งผลกระทบเยอะเลยครับ
ทุกอย่างเลยลูกค่าใช้จ่ายการทำงานมันกระทบไปหมดเลย
ก็รู้จักครับใช้อยู่ครับ
ไม่รู้ลูกยังไม่เคยได้ยิน
โครงการวินเซฟนะครับก็เป็นมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาช่วยเหลือเยียวยานะครับกลุ่มพี่ๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นเองนะครับแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าโครงการนี้ใกล้จะจบลงแล้วนะครับคือให้เงิน50 บาทนะฮะต่อคนต่อวันไม่เกิน250 บาทต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ร่วมโครงการนี้ยังมีเวลาอยู่นะฮะวิธีก็ง่ายมากเลยนะครับเปิดไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะหลังจากนั้นก็เลือกเมนู G Wallet นะครับก็จะเจอสิทธิ์ WinSafe นะฮะสีส้มๆนี่แหละครับกดเข้าไปเลยนะครับแต่ท่านจะต้องมีรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับโดยไปลงทะเบียนนะครับที่ www.doeb.go.th นะครับหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะกดยอมรับเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับโครงการนี้เนี่ยจะสิ้นสุดในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับรีบๆกันหน่อยนะฮะและที่จริงก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยออกโครงการแบบนี้ออกมาช่วยเหลือประชาชนกันเยอะๆเลยนะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงนะครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7 HD กด35สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ